สวัสดีค่ะวันนี้หลินจะมาเทียบ หนังคาเวียร์ของแต่ละรุ่นของกระเป๋านะคะ คือรุ่นของกระเป๋าแต่ละรุ่นเนี่ยคาเวียร์จะต่างกัน คือมีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าแล้วแต่ Holo นะคะ อันนี้เรามาเริ่มที่ Holo แรกก็คือที่หลินมีจะเป็น Holo 18 นะคะ เม็ดคาเวียร์เขาจะ ฟูนะคะ แล้วก็ใหญ่ อันนี้เป็น Chanel Easy 12 นิ้ว Holo 18 นะคะ แล้วเรามาเทียบต่อที่รุ่นที่เป็น Holo 22 ค่ะ อันนี้เป็น Chanel Camera Bag นะคะ อันนี้คาเวียร์เขาจะเป็นเม็ดใหญ่แล้วก็แบนลงค่ะ แล้วก็เขาจะออกสีด้านๆ จุ๊บ นี่นะคะ คาเวียร์ต่างกัน แล้วเรามาดูต่อ เดี๋ยวขอวางกระเป๋าแป๊บนึง โอเค อึ๊บ อันนี้จะเป็น Holo 25 นะคะ Holo 25 เนี่ย คาเวียร์จะเป็น เม็ดเล็กลงมานิดนึงค่ะ แต่ก็สวยนะ ไอ้22 มันจะใหญ่กว่า 25 อีก รุ่นนี้จะเป็น Chanel Tote Bag นะคะ อันนี้โฮ 25 พอเป็นโฮ 29 เดี๋ยวเราจะให้ดูโฮ 29 นะ ว้าว จ้ะ อันนี้โฮ 29 นะคะ เรามาเทียบกับ 25 ดู กับ 25 เนี่ยค่ะ 25 เขาจะเม็ดใหญ่กว่า 29 เยอะเลย 29 เนี่ย เม็ดคาเวียร์เขาจะเล็กแล้วก็ละเอียด 25 เขาจะเป็นเม็ดใหญ่ แล้วก็พอนี้ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นโฮ 30 ค่ะ ลองดูเม็ดคาเวียร์นะคะ อันนี้จะใกล้เคียงกัน เพราะว่า 29 กับ 30 มันซีรีส์ต่างกันนิดเดียว คือแล้วแต่ความชอบว่าบางคนชอบเม็ดคาเวียร์ใหญ่ บางคนชอบเม็ดคาเวียร์เล็กนะคะ หรือก็ บางรุ่นมันจะออกเม็ดคาเวียร์ที่นูนแล้วก็ใหญ่ หรือบางรุ่นออกเม็ดคาเวียร์ที่เล็ก แล้วก็แบน <laughs> ก็มีค่ะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย